สวัสดีค่ะ มาพบกับข่าวดารากันค่ะ เพื่อนดาราแซวทั้งวงการ ว่าที่เจ้าสาวอวดซีนหวานคู่นี้จะน่ารักเกินไปแล้ว ในที่สุดดาราสาวสวยวุ้นเส้นวิริฒิพาก็ถูกแฟนหนุ่มนักธุรกิจอย่างนิกธนภูมิกุลคุกเข่าขอแต่งงานเป็นที่เรียบร้อย หลังศึกษาดูใจกันมาร่วมสี่ปีพร้อมขยับสถานะสู่คู่ชีวิต ส่วนเรื่องที่หลายคนลุ้นจะแต่งเลยหรือไม่นั้น สาววุ้นเส้นเผยว่าเรายังไม่ตกลงเรื่องงานแต่งงานว่าจะเป็นเมื่อไหร่ยังไง แต่ล่าสุดว่าที่บ่าวสาวก็สาดความหวานกลางไอจีแบบไม่เกรงใจคนโสดกันเลยทีเดียว พร้อมแคปชั่นว่า ขออนุญาตขี้เกียจวันหนึ่งนะคะ เห็นความรักหวานฟุ้งความทนุถนอมห่วงใยที่มอบให้กันแล้ว บอกเลยว่าคนโสดอิจฉาตาร้อนมากค่ะ